โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ARK Story ครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผมอีกครั้งนะครับ ARK นะครับ ก็วันนี้อยู่กับการสปอยมังงะใหม่ของช่องเรานะครับ เรื่องสงครามเลือดอสูรแต่อย่างแรกนะครับผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของ ARK หน่อยนะครับผมขอบคุณมากนะครับ ดูเหมือนว่ารุ่นพี่ของเขาจะเก็บเด็กทารกปริศนามาเลี้ยง แต่เขานั้นอยากจะกำจัดมัน ตัดฉากไปสมัยเด็กของพระเอก เคยคลั่งไคล้ซูเปอร์ฮีโร่แต่ทว่าเขานั้นก็คือฝ่ายที่ถูกฮีโร่ตามฆ่าณร้านสุราอิจิโนเซะพระเอกมีชื่อว่าอิจิโนเซะชิกิ เขานั้นกำลังคุยกับเพื่อนทางโทรศัพท์เกี่ยวกับที่เขาโดนไล่ออกจากงาน แต่เรื่องนั้นเขาไม่ใส่ใจมันเลยสักนิด ชิกินั้นชอบสะสมอาวุธปืนเป็นชีวิตจิตใจ ต่อมาพ่อของเขาอิจิโนเซะซึโยชิ ได้เข้ามาเคกหัวเขาอย่างแรงที่รู้ว่าลูกเขาโดนไล่ออกจากงาน ดูเหมือนว่าชิกินั้นเป็นเด็กปากแซบคนหนึ่งนะครับ เขาก็ได้ยอกย้อนเกี่ยวกับว่าร้านสุราของพ่อนั้นก็ขายไม่ดีเหมือนกัน หลังจากนั้นตาลุงซูโยชิก็ได้ไปส่งสุราลูกค้า ชิกิซึ่งกำลังตัดพ้ออยู่ที่ร้าน ว่าไม่ได้มีสายเลือดเดียวกับป๋าและโดนเก็บมาจากกองขยะ มีแขกไม่ได้รับเชิญมา ระหว่างที่ชิกิกำลังเดินไปเปิดประตูหน้าร้าน เสียงระเบิดก็ได้ดังขึ้นอย่างรุนแรง เพื่อให้เห็นใบหน้าชายปริศนา แต่ในขณะนั้นตาลุงซูโยชิก็ได้ขี่รถพุ่งชนชายปริศนาอย่างรุนแรง และรีบตะโกนบอกให้ชิกิรีบขึ้นรถมากับตน ในระหว่างทั้งคู่กำลังขับรถหนี ชิกิก็ยังงงกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตาลุงนั้นได้เฉลยว่าชิกินั้นคือผู้สืบทอดสายเลือดของยักษ์ ส่วนเจ้านั้นคือผู้สืบทอดของสายเลือดโมโมทาโร่ ซึ่งเรื่องนี้นะครับก็อ้างอิงมาจากตำนานของญี่ปุ่นนะครับที่โมโมทาโร่เดินทางไปปราบยักษ์นะครับชิกิก็ยังมึนงงกับสิ่งที่ป้าของเขาบอก และในระหว่างนั้นชายปริศนาก็ได้มาอยู่ข้างบนรถของเขาแล้ว ต่อจากนั้นเขาก็ได้ทำอะไรบางอย่างทำให้รถระเบิด และเสียหลักพุ่งชนกับตึก ในระหว่างที่เขาทั้งคู่ออกมาจากรถ ชิกิก็ได้โดนพลังปริศนาอะไรบางอย่างพันธนาการตัวเขาเอาไว้ เขานั้นมีชื่อว่าโมโมยะซามิคาเระ ซึ่งเป็นคนขององค์กรโมโมทาโร่ มีหน้าที่เพื่อมากำจัดเหล่าผู้มีสายเลือดยักษ์ นั่นก็คือชิกิยักษ์นั้นแฝงตัวเข้าไปอาศัยปะปนกับมนุษย์ หลังจากนั้นตะลุงก็ได้ใช้พลังคล้ายคลึงกับซามิคาเระเข้าต่อสู้กัน ดูเหมือนว่าพลังนั้นมีชื่อเรียกว่าหมอกดำ เป็นพลังของผู้มีสายเลือดโมโมทาโร่เท่านั้น ที่จะใช้งานมันได้ ทั้งคู่นั้นเคยรู้จักในฐานะรุ่นพี่ในสังกัดโมโมทาโร่ ก่อนที่ตะลุงจะลาออก แล้วเก็บชิกิผู้ที่สืบสายเลือดยักษ์มาเลี้ยง ชิกิคิดอยู่ในใจว่าทำไมตาลุงไม่เคยบอกเรื่องนี้กับเขา ทั้งคู่ได้ต่อสู้กันอย่างดุเดือด จนสุดท้ายตาลุงเสียท่าโดนฟันไปอย่างเต็มๆ พอเขานั้นห่างหายจากการใช้พลังมาเนิ่นนาน ถึงตาลุงจะบาดเจ็บสาหัส แต่เขานั้นก็อยากปกป้องชิกิ เพราะชิกินั้นเปรียบเสมือนลูกของตัวเอง ในระหว่างที่ตาลุงกำลังจะโดนฆ่า ชิกิได้คิดอะไรมากมายเกี่ยวกับชีวิตของตน ผลสุดท้าย เขานั้นได้แปลงร่างเป็นอะไรบางอย่าง ยักษ์นั้นสามารถควบคุมเลือดในการต่อสู้ได้ เขานั้นได้ใช้พลังเลือดควบคุมอาวุธปืนยุทโธปกรณ์หลากหลายชนิด เขาเล่นงานซามิคาเระอย่างหนัก ในระหว่างที่ซามิคาเระกำลังเสียท่า ร่างของชิกิก็ได้กลับกลายเป็นมนุษย์แต่ทว่าเขาจำเรื่องในระหว่างนั้นไม่ได้เลยจากนั้นสมิคาเละพุ่งเข้ามาจะปลิดชีพชิกิแต่ทว่าตาลุงก็ได้มาขวางจนทั้งคู่นั้นได้รับบาดเจ็บสาหัสไปทั้งสองฝ่ายเสียงเฮลิคอปเตอร์ได้ดังขึ้นจากนั้นสมิคาเละได้ใช้พลังหมอกดำหลบหนีไป ลุงซึโยชินั้นกำลังจะสั่งเสียฉันไม่สามารถอยู่กับแกตลอดไปได้เพราะงั้นจงแข็งแกร่งขึ้นซะแข็งแกร่งพอที่จะไม่พ่ายแพ้ต่อสิ่งใดแม้แต่โมโมทาโร่หรือแม้แต่เลือดยักษ์ในตัวของแกและเมื่อแกแกร่งพอแล้วก็สามารถมีความสุขกับโลกนี้ได้สัญญากับฉันสิชิกิยังไม่ยอมแพ้เพราะไม่อยากให้ตาลุงต้องมาตายความฝันสูงสุดของเขานั้นมีเพียงให้ยักษ์และโมโมทาโร่อยู่ด้วยกันอย่างสงบจนสุดท้ายเขาทนพิษบาดแผลไม่ไหวตาลุงนั้นได้ตายไปในที่สุดในอ้อมกอดของชิกิชิกินั้นได้รู้ว่าตัวเองเป็นเด็กดื้อและทำไม่ดีกับตาลุงไว้หลายอย่างแต่เขานั้นก็รักพ่อของเขามาก แต่ทันใดนั้นมีชายหนุ่มปริศนาสวมรองเท้าโรลเลอร์สเก็ตเข้ามาทางด้านหลังของชิกิและเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงมาด้านหน้าฉากก็ตัดไปนะครับชิกินั้นฝันเห็นพ่อของเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนสุดท้ายตื่นขึ้นมาในห้องปริศนาและชายปริศนาที่อยู่เบื้องหน้าของเขานั้นมีชื่อว่ามิดาโนะนาอิโตะ เขานั้นมีสายเลือดยักษ์เหมือนกับชิกิเขานั้นได้บอกกับชิกิว่านายถูกนำตัวมาที่นี่เพื่อทดสอบและเข้ารวมเขาได้อธิบายเรื่องราวต่างๆว่ามีสมาคมโมโมทาโร่และสมาคมยักษ์ต่อสู้กันมาอย่างยาวนานเขามีหน้าที่หายักษ์ที่มีพลังเพิ่งตื่นเพื่อมาทดสอบเข้าร่วมกับพวกเขาชิกินั้นแม้อีกฝั่งจะพูดอะไรมากมายแต่เขานั้นไม่สนใจเลยแม้แต่น้อยเพราะตอนนี้เขาอยากไปแก้แค้นให้พ่อของเขาไนโตะนั้นได้เริ่มทดสอบโดยใช้เนคไทของเขาพุ่งเข้าไปรัดคอชิกิและในระหว่างที่ชิกินั้นกำลังจะตายยักษ์ในตัวของเขาก็ได้ตื่นขึ้นอีกครั้งฝั่งไนโตะนั้นก็เตรียมพร้อมที่จะต่อสู้โดยการใช้วิชาเลือดอสูรทำให้เลือดนั้นกลายเป็นรูปร่างคล้ายลมแล้วบ่นเกี่ยวกับตัวชิกิว่าเขานั้นไม่สามารถควบคุมเลือดของตัวเองได้เลยจากนั้นภาพก็เริ่มตัดไปที่ชิกิแพ้ราบคาบและกลับร่างเป็นร่างมนุษย์ชิกิคิดอยู่ในใจว่าไอ้หมอนี่แข็งแกร่งสุดๆเขานั้นยอมก้มกราบเพื่อให้ผ่านการทดสอบเพราะอยากแข็งแกร่งและที่จะแก้แค้นให้พ่อของตนไนโตะนั้นปฏิเสธทันทีและบอกเหตุผลว่าชิกิยังไม่สามารถควบคุมเลือดได้เลยและยังไม่มีสมองในการต่อสู้ และยังบอกอีกว่าเรานั้นไม่ต้องการคนที่ไร้ประโยชน์การต่อสู้นั้นมันยังไม่จบไนโตะได้ใช้วิชาเลือดอสูรเตรียมพร้อมที่จะต่อสู้ต่อเขานั้นได้ใช้แหวนที่มีมีดติดกรีดเข้าไปที่นิ้วโป้งและใช้วิชาเลือดอสูรที่มีรูปร่างคล้ายลมชิกิเห็นเช่นนั้นก็เลยเลียนแบบแต่ทว่าเขานั้นไม่มีมีดเลยเลยได้ใช้มือของตนลากกับพื้นเพื่อที่จะให้เลือดออกและใช้วิชาเลือดอสูรพุ่งเข้าไปหานาอิโตะที่ใช้วิชาเลือดอสูรป้องกันเอาไว้อยู่แล้วไนโตะนั้นได้คิดวิธีมากมายที่ชิกิจะโจมตีเข้ามาชิกินั้นได้ใช้วิชาเลือดอสูรโดยพูดคำว่าออกมาสิวะออกมาสิวะออกมาสิวะซ้ำไปซ้ำมาและกระโดดพุ่งขึ้นไปยิงที่ไนโตะอย่างจัง แต่เขานั้นก็สามารถป้องกันเอาไว้ได้อย่างง่ายดายชิกินั้นได้ต่อสู้กับเลือดยักษ์ในตัวของเขาเพื่อควบคุมมันไนโตะได้ใช้พลังปลดปล่อยคลาสโลหิตผู้หวนคืนหลังหยาดพิรุณ ชิกิสามารถควบคุมเลือดยักษ์ในตัวของเขาได้และล้มลงไปเพราะหมดพลังไนโตะคิดอยู่ในใจว่าเขาสามารถควบคุมพลังต่างๆที่เข้าสู่โหมดบ้าคลั่งไปแล้วได้นี่นะเขาเกิดข้อสงสัยมากมายเกี่ยวกับการใช้พลังของชิกิให้ความรู้สึกอาละวาดเพื่อควบคุมพลังไม่ใช้เหตุผลในการควบคุมความรู้สึกและสัญชาตญาณชิกินั้นขอให้ไนโตะสอนควบคุมเลือดให้กับเขาและยังขอให้ตัวเองผ่านการทดสอบครั้งนี้เขาได้ปฏิเสธทันทีและบอกเหตุผลต่างๆแต่ว่าผลสุดท้ายไนโตะบอกให้ชิกิต้องไปเป็นนักเรียนของเขาและเริ่มแนะนำว่าตอนนี้พวกเราอยู่ที่เกาะห่างไกลจากแผ่นดินใหญ่เกาะประตูยักษ์หรือเรียกว่าเกาะยักษ์สิ่งที่อยู่ในใจกลางของเกาะนั้นก็คือโรงเรียนสำหรับยักษ์ที่แห่งนี้พวกเราฝึกการต่อสู้กับองค์กรโมโมทาโร่เป็นหลักหรือก็คือโรงเรียนกองกำลังต่อต้านองค์กรโมโมทาโร่และเขาคือครูประจำชั้นชิกิตกลงอย่างรวดเร็วเพื่อที่ตนจะแข็งแกร่งเพื่อแก้แค้นให้กับพ่อ ตัดภาพมาที่เกาะนะครับ ชิกินั้นได้เข้ามาเปลี่ยนชุดที่หอพักพร้อมที่จะเข้าเรียนอาจารย์ใหญ่ได้โทรหาอาจารย์ไนโตะให้รีบพาตัวนักเรียนมาเขานั้นยังแซวไนโตะอีกว่า อยู่ที่นี่มาหลายปีนายยังไม่เคยให้ใครสอบผ่านมาก่อนเลยนี่ปกติแล้วกลุ่มหัวกะทิในรอบสิบปีจะมีแค่ครั้งเดียว ชิกิได้เข้าไปในห้องเรียนแต่ทว่าเลือดกำเดาไหลเขาเลยเดินเข้าไปขอทิชชู่กับเพื่อนในห้องแล้วยังแซวเกี่ยวกับหน้ากากของเพื่อนร่วมห้องด้วยความปากแซบโคงะสกิจินปฏิเสธทันทีและบอกว่าไม่ต้องมาชวนเขาคุยและหลังจากนั้นชิกิก็ได้แซวเกี่ยวกับเขาอีกว่าไม่มีเขาแบบตนพลังยังไม่ตื่นเหรอจากนั้นจินตอบกลับทันทีมีแค่มือใหม่โง่ๆเท่านั้นแหละที่จะปลดปล่อยเขาโชว์คนอื่นและปลดปล่อยเขายักษ์ของตนโชว์ไปหนึ่งทีชิกิถึงกับสตันยะโอโรชิฮิคาริเขาก็ไม่ได้ปกปิดเขายักษ์ของเขาจึงไม่ชอบคำพูดของจินไปด้วย ยูซึรุเบะจูจิตะโกนห้ามเพื่อนร่วมห้องทั้งสามและฉีกกระดาษให้ชิกิเอาไปอุดจมูกกันเลือดกำเดาไหลแทนและในขณะที่ทั้งสองยังทะเลาะกันต่อไปอาจารย์ไนโตะก็ได้ว้ามาข้างหลังเพื่อให้ทั้งคู่หยุดทะเลาะกันได้แล้วบทเรียนแรกของยักษ์เป็นยักษ์ก็ต้องเล่นวิ่งไล่จับณป่าเทพล้อมที่อยู่ทางใต้ของเกาะระยะทางจากโรงเรียนสิบสองกิโลเมตรภายในหนึ่งชั่วโมงต้องกลับไปให้ถึงโรงเรียนโดยห้ามโดนไนโตะจับตัวหากโดนอาจารย์จับจะถูกมัดณตำแหน่งที่ถูกจับหากโดนจับทุกคนเกมก็จะจบลงและกฎมีอีกหนึ่งข้อก่อนเข้าเส้นชัยจะต้องมีลูกบอลมาด้วยอาจารย์ก็ได้เริ่มขว้างลูกบอลสองลูกเข้าไปยังใจกลางป่าและในระหว่างที่ชิกิกำลังกังวลว่าตัวเองจะจำกฎนี้ได้หรือเปล่าอาจารย์ก็ยังบอกอีกว่าคนที่ไม่สามารถจบเกมนี้ได้จะต้องถูกไล่ออกอย่างแย่ที่สุดมีสามคนที่ต้องโดนไล่ออกและก็ยังบอกอีกว่าเขาจะไม่ใช้วิชาเลือดอสูรแต่นักเรียนนั้นสามารถใช้ได้หากมีใครคลุ้มคลั่งเขาก็จะใช้เลือดเช่นกัน อันนี้เหมือนพูดเซลล์พระเอกนะครับ จินเขามีคำถาม หากผมฆ่าคุณล่ะ อาจารย์ตอบทันทีเลยว่า ถ้าฆ่าได้ก็เชิญ หากมีใครฆ่าเขาได้ เขาก็ถือว่าเป็นการจบการศึกษาที่นี่โดยทันที และยังสามารถเลือกกองกำลังที่ยังสังกัดได้อีกด้วย กลุ่มแรก เบียวบุงะอุระโฮมาเระ อิจิโนเซชิกิ โคงะสกิจิน กลุ่มสอง ยะโอโรชิฮิคาริ ยุซุรุเบะจูจิ กลุ่มสาม คิริยามะโรคุโร ซาซานามิคุอินะ ชิกินั้นไม่สบอารมณ์เกี่ยวกับการที่ได้อยู่ด้วยกลุ่มกับจิน หญิงสาวที่ชื่อโฮมาเระได้เข้ามาแนะนำตัวกับทั้งสอง โดยความประมาทและตื่นเต้น ชิกินั้นด้วยความมั่นใจของเขา เขาเลยบอกว่าจะปกป้องเธอเอง โฮมาเระนั้นมีนิสัยที่ขี้อายและถ่อมตัวเป็นอย่างมาก เขานั้นชอบตัดพ้อว่าตัวเองอ่อนแอ ก็ได้เข้าไปแนะนำตัวกับจิน แต่จินนั้นไม่สนใจเธอเลยแม้แต่น้อย ชิกิเลยเข้ามาปลอบและชูนิ้วกลางให้จินไปหนึ่งที เกมได้เริ่มขึ้น หมายเหตุ อาจารย์จะตามไปจับตัวหลังจากผ่านไป สิบห้า นาทีนะครับ จินได้พุ่งออกตัวไปอย่างรวดเร็ว เขานั้นคิดแค่ว่าจะจัดการกับอาจารย์ เพื่อที่จะได้รับการเลือกสังกัด เพื่อที่จะเจอกับใครบางคน แต่ทว่าชิกินั้นก็ตามมาได้ทัน แต่พยายามจะเล่นงานจินเพื่อให้เขาถอนคำพูด ที่บอกว่าเขานั้นมีฝันที่ไร้สาระ ชิกิอยากแข็งแกร่งเพื่อแก้แค้นให้กับคุณพ่อ จินนั้นไม่รู้เลยนะครับ เขาก็ได้พูดแทงใจดำไปก่อนแล้ว จินได้ถอดหน้ากากออก เผยให้เห็นช่องปากของเขานั้นฉีกขาด และมีเย็บรอบมุมปากเอาไว้ ทั้งคู่นั้นก็ได้ปากแซบใส่กัน จินได้ถอดถุงมือและถลกแขนเสื้อขึ้นมา เผยให้เห็นว่าร่างกายของเขานั้นมีการเย็บติดทั่วทั้งแขน ปลดปล่อยคลาสโลหิต ตรงแขนของจินนั้นได้ปรากฏเลือดซึ่งเป็นพลังของเขา แต่ทางชิกินั้นก็ยังไม่สามารถใช้พลังของตนได้ ชิกิได้นำกิ่งไม้และพุ่งเข้าไปหาจิน ฉากตัดไปนะครับ ทิ้งท้ายด้วยเสียงระเบิด โฮมาเระหญิงสาวเพียงคนเดียวในกลุ่มได้ยินเสียงระเบิด แล้วเดินสะดุดล้ม จากนั้นเขาก็เดินผ่านลูกบอลไปโดยไม่เห็นเลย ชิกิไม่สามารถสู้กับจินได้เลย ในขณะที่จินกำลังจะปิดฉากการต่อสู้ โดยการฟันไปที่พื้นพร้อมกับสร้างคลื่นพลังพุ่งเข้าไปเล่นงานชิกิ แต่ทว่าโฮมาเระได้เดินเข้ามาแบบงงๆ แต่ชิกินั้นก็สามารถช่วยเธอไว้ทัน เธอนั้นได้ก้มขอโทษด้วยความรู้สึกผิดอย่างมาก และยังตัดพ้อตนเองว่าตนเองนั้นเป็นตัวถ่วงอ่อนแอและสมควรตาย แต่ทว่าเรื่องไม่คาดคิดได้เกิดขึ้น เลือดกำเดาของเธอนั้นได้ไหล ทำให้เกิดปีศาจที่เกิดจากเลือดของเธอ ตัวใหญ่มหึมา เธอนั้นรีบบอกให้ทั้งคู่รีบหนีไป มิเช่นนั้นยักษ์ตนนี้จะฆ่าพวกเขา และในระหว่างที่จินกำลังสงสัยในตัวเธอว่าพลังเลือดในตัวเธอถึงมีมากมายนัก ยักษ์โลหิตก็ได้เริ่มโจมตีทั้งคู่ ตัดมาที่ฝั่งอาจารย์นะครับ อาจารย์ใหญ่ได้เข้ามาคุยกับอาจารย์ไนโตะเกี่ยวกับการฝากฝังให้สั่งสอนพวกเด็กๆให้แข็งแกร่ง เพื่อที่จะมีชีวิตรอดในโลกใบนี้ และยังพูดอีกว่า ยักษ์ที่ถูกฆ่ามากมาย ส่วนใหญ่ยังเป็นแค่เด็ก บางคนถูกนำตัวไปทดลอง และได้ตายด้วยความโหดเหี้ยม จากฝีมือของพวกโมโมทาโร่ ตัดฉากกลับมานะครับ ชิกิกับจินนั้นได้หลบการโจมตีเอาไว้ได้ แต่ทว่ายักษ์โลหิตก็ได้เข้ามาโจมตีต่อ เพื่อปกป้องโฮมาเระน้องสาวของเธอ ยักษ์โลหิตนั้นมีจิตสำนึกเป็นของตัวเอง และโฮมาเระไม่สามารถควบคุมมันได้ ในขณะที่ชิกิกำลังพยายามใช้เลือดของตน แต่ก็ไม่สามารถใช้ได้เลย อาจารย์ได้มาถึงยังสถานที่นี้ เขาแอบดูอยู่ห่างๆ เพราะอยากดูว่าพวกเด็กๆจะแก้ปัญหาที่นี่อย่างไร ในขณะที่ชิกิกำลังตัดพ้อตัวเอง จินก็ได้เริ่มใช้พลังอีกครั้ง ปลดปล่อยคลาสโลหิต เขาต่อสู้กับยักษ์โลหิต ชิกิก็ได้เริ่มที่จะเข้าใจอะไรบางอย่าง ยักษ์โลหิตนั้นได้ใช้พลังคำรามทำให้แก้วหูจินเสียหาย ในขณะเดียวกันชิกินั้นก็สามารถใช้พลังตนเองได้ ปลดปล่อยคลาสโลหิต เป็นปืนโลหิตขนาดใหญ่ โดยทั่วไปแล้ว การใช้พลังเลือดสามารถใช้ได้หลายแบบ ปกติจะต้องจินตนาการเพื่อให้สมองสั่งการในเลือดนั้นเป็นรูปร่างต่างๆ บางคนอาจจะสะท้อนมาในรูปแบบบาดแผลในจิตใจ สะท้อนออกมาตามความสามารถ ความชอบจากประสบการณ์การต่อสู้ และนี่คือสิ่งที่เรียกขาน การปลดปล่อยคลาสโลหิต ชิกิได้ใช้ปืนโจมตีอย่างรุนแรงไปที่ยักษ์โลหิต จนสามารถเอาชนะได้ และทำให้ฝนตก จากนั้นเขาก็ได้ล้มลงพื้นเพราะใช้พลังมากเกินไป อาจารย์นั้นได้เข้ามาหาพวกเด็กๆ ชิกิบอกว่าตัวเองสบายดีและยืนขึ้นด้วยสีหน้าที่ไม่ไหวแล้ว อันนี้ทำเป็นเก่งนะครับผม แล้วก็ล้มลงไปอีกครั้ง ขณะที่ชิกิกำลังคุยกับอาจารย์ จินก็พุ่งเข้ามาด้านหลังเพื่อมาเล่นงานอาจารย์ จินนั้นไม่สนใจเพื่อนทั้งสองที่บาดเจ็บ เขาต้องการที่จะชนะอาจารย์ให้ได้ ทั้งคู่ได้เข้าต่อสู้กัน อาจารย์ได้ใช้ร่มป้องกันเอาไว้ได้ และได้ใช้ขวัญเพื่อเว้นระยะห่างจากจิน เพื่อที่จะโจมตีระยะไกลด้วยกระสุนยาง เพื่อเพิ่มความได้เปรียบ แต่จินนั้นปลดปล่อยคลาสโลหิตและได้ใช้ท่าหยาดโลหิตเริงระบำเป็นการปล่อยเลือดให้เป็นคลื่นพลังพุ่งไปเล่นงานศัตรูและพุ่งเข้าไปด้านหลังของอาจารย์ แต่อาจารย์นั้นก็สามารถกระโดดออกมาทัน แล้วใช้ม่านควันอีกครั้ง ในระหว่างที่จินกำลังคิดว่าอาจารย์ใช้ม่านควันเพื่อทิ้งระยะห่าง โจมตีระยะไกลอีกครั้ง แต่ทว่านั่นไม่ใช่เลย อาจารย์ได้โจมตีระยะไกล โดยใช้คลื่นกระแทกใส่จินอย่างจัง แต่ใช้ใบลมค้างเข้าเอาไว้ จบการต่อสู้นี้อาจารย์เป็นฝ่ายชนะจินนั้นเขาได้ทำทุกอย่างเพื่ออยากเจอกับพ่อ แต่ทว่าพ่อเขานั้นเป็นโมโมทาโร่ พ่อของจินนั้นเป็นโมโมทาโร่ เขาได้พากทุกอย่างไปจากจิน ฆ่าแม่ครอบครัวของจิน ทำให้จินเป็นเด็กกำพร้าต้องคุ้ยขยะหาของกินเพื่อประทังชีวิต โดยความโกรธนี้ทำให้จินฮึดขึ้นสู้อีกครั้ง ก่อนที่อาจารย์จะกดลงพื้นอีกครั้ง และสอนว่าอย่ายอมตายเพื่อเป้าหมาย จงมีชีวิตรอดเพื่อเป้าหมายสิ จินโดนมัด และอาจารย์ได้โทรขอให้หมอมาที่นี่ และบอกว่าชิกินายมีสองทางเลือก หนึ่ง ต่อสู้กับเขาเพื่อแย่งลูกบอลหนึ่งลูก สอง หรือจะตามหาลูกบอลอีกหนึ่งลูกและแย่งชิงกับเพื่อนกลุ่มอื่น ในระหว่างที่คิดว่าชิกิกำลังจะหนีไป เขาได้เข้าไปคุยกับจินเพื่อให้ร่วมมือกับตนในตอนแรกจินนั้นปฏิเสธแต่สุดท้ายก็เข้าใจเพราะทั้งคู่มีอะไรที่คล้ายคลึงกันอย่างเช่นพ่อของทั้งคู่เป็นโมโมทาโร่ทั้งคู่ได้เข้าต่อสู้กับอาจารย์แล้วใช้เชือกมัดตัวอาจารย์ไว้ทำให้อาจารย์เสียหลักและลูกบอลหลุดมือจินได้วิ่งไปเก็บลูกบอลอย่างรวดเร็วและรีบวิ่งกลับโรงเรียนโดยที่มีเสียงเชียร์จากชิกิด้วยความดีใจที่แย่งได้แต่ก็ต้องเหวอเพราะถ้าเป็นเช่นนั้นจินก็คือผู้ชนะเพียงคนเดียว แต่ทว่าจินนั้นก็กลับมาเพราะคิดถึงคำพูดต่างๆและสิ่งที่ชิกิช่วยเหลือตนและบอกให้ชิกินำลูกบอลนี้แล้วเป็นผู้ชนะซะแต่ทว่าทันใดนั้นมีสัตว์ปริศนาขนาดเล็กใดเข้ามายังสถานที่แห่งนี้เขานั่นคือสมเสร็จส่งของด่วนมีชื่อว่ามุคุเขานั้นสามารถวิ่งได้เร็วสามร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงมุคุแบกลำโพงไว้ด้านหลังเพื่อทำหน้าที่กระจายข่าวสารเรากำลังถูกองค์กรโมโมทาโร่บุกโจมตีขอกำลังสนับสนุนด่วนฉากก็ได้ตัดไปบนเรือนะครับทุกคนในห้องหัวกะทิได้ถูกเรียกตัว ยกเว้นโฮมาเระนะครับที่ต้องพักผ่อนเพราะเสียเลือดมาก เพื่อไปช่วยในการต่อสู้กับองค์กรโมโมทาโร่แต่อาจารย์ของเขานั้นบอกว่าไปช่วยเหลืองานจิตปาถะไม่ได้ไปช่วยต่อสู้จริงเพราะไม่อยากสูญเสียไปมากกว่านี้บนเรือเต็มไปด้วยความวุ่นวายเพราะนักเรียนเอาแต่ถกเถียงกันเรื่องไร้สาระอาจารย์อธิบายว่ากองกำลังแบ่งออกเป็นสองประเภท หนึ่ง กองกำลังรบที่มีหน้าที่ต่อสู้ในแนวหน้า สอง กองกำลังบรรเทาทุกข์ช่วยเหลือดูแลรักษาเหล่ายักษ์ไร้ญาติพี่น้องคอยให้คำปรึกษากับชีวิตความเป็นอยู่รวมถึงร่างกายและสภาพจิตใจชิกิไม่ค่อยพอใจนักที่ไม่ได้ต่อสู้จูจิได้เข้ามาถามอาจารย์เกี่ยวกับโมโมทาโร่ที่โตเกียวอาจารย์ตอบสั้นๆว่าเป็นตัวอันตราย ภาพตัดไป องค์กรยักษ์หน่วยที่สามนะครับถูกองค์กรโมโมทาโร่ฆ่าตายทั้งหมดโดยการลงมือเพียงสองคนโมโมมิยะซึบาคิริโมโมคุสะโยโมงิ ซึบาคิริเขามองพวกยักษ์เป็นเพียงหนอนแมลงเท่านั้นต้องกำจัดสถานเดียวและคนนั้นยังเก่งในด้านวิจัยโดยมีสัตว์ทดลองที่มีสุนัขลิงไก่ฟ้าเป็นส่วนผสมชื่อของมันคืออางูริและยังบอกอีกว่าเด็กคนนี้เป็นอาวุธชีวภาพที่จงรักภักดีจะกินเฉพาะยักษ์เท่านั้นและเข้ามาองค์กรโมโมทาโร่เพราะว่าอยากใช้เลือดยักษ์นำไปทำเป็นอาวุธเพื่อตอบสนองความต้องการของตนเอง แต่โยโมงินั้นมาเพื่อกำจัดกับยักษ์ที่เป็นอันตรายและก่อความวุ่นวายในเมืองเท่านั้น มีเด็กชายยักษ์ได้หลบซ่อนอยู่สถานที่แห่งนี้แต่ก็ถูกเจอตัวในตอนแรกเขาจะนำเด็กชายกลับไปวิจัยแต่ฝ่ายหญิงจะทำให้เด็กสลบและนำตัวกลับไปแต่ว่าเลือดของเด็กยักษ์นั้นได้กระเด็นไปโดนซื่อบาคิริเขาจึงฆ่าเด็กยักษ์โหดเหี้ยมโมโมทาโร่นั้นจะปล่อยแบคทีเรียออกมาจากร่างกายเพื่อใช้ในการต่อสู้มีทั้งคนสร้างแบคทีเรียเป็นอาวุธหรือยิงแบคทีเรียออกไปสามารถใช้ได้หลายรูปแบบแต่พลังของซือบาคิรินั้นสามารถปล่อยแบคทีเรียเข้าไปในศพและควบคุมมันได้ทั้งคู่กำลังจะไปจากที่นี่และบอกให้สัตว์ทดลองกินศพที่เหลือตัดฉากไปฝั่งพระเอกนะครับพวกเขาได้มาถึงวัดคิโยมิสึเพื่อที่จะเข้าฐานทัพปฏิบัติการลับของเผ่ายักษ์ผ่านทางร้านอาหารลงห้องใต้ดิน และแล้วก็ถึงองค์กรยักษ์สาขาโตเกียว โออิรันซากะเคียวยะ เขาเป็นหมอและผู้บังคับบัญชากองกำลังบรรเทาทุกข์องค์กรยักษ์สาขาโตเกียว ภายนอกมีนิสัยร่าเริงและอารมณ์ดี และยังเป็นเพื่อนร่วมรุ่นของอาจารย์ไนโตะอีกด้วย อาจารย์ไนโตะได้ออกไปช่วยแนวหน้า แต่พวกเด็กๆจะต้องช่วยงานอยู่ที่นี่ พวกเขาได้เปลี่ยนชุดพร้อมเริ่มงานเหล่ายักษ์ที่บาดเจ็บจากโตเกียวถูกนำตัวมาที่นี่ มียักษ์ตนหนึ่งบาดเจ็บสาหัส แขนขาทั้งหมดถูกตัด และปอดยังมีแผลบริเวณกว้าง ชิกินั้นคิดอยู่ในใจว่าน่าจะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่ถึงสามนาที แต่คุณหมอเคียวยะนั้นบอกว่าไม่ให้คุณตายด้วยเด็ดขาด ชิกิก็เริ่มสงสัยสิ่งที่หมอพูด ตัดฉากไปที่ฝั่งโมโมทาโร่นะครับ เขาทั้งคู่ได้ต่อสู้กับยักษ์และฆ่าพวกมันไปเป็นจำนวนมาก จากนั้นอาจารย์นายอิโตะได้ปรากฏตัวขึ้น ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องสงครามเลือดอสูรนะครับ ก็เป็น มังงะอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่สนุกนะครับ ผมก็เลยนำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ ผมก็ มันจะนำไปทำเป็นอนิเมะนะครับ น่าจะได้ชมภายในปีนี้นะครับสำหรับใครที่อยากเป็นกำลังใจให้ช่องของเรานะครับ ได้เพียงแค่การกดไลค์นะครับ หรือหากใคร ที่อยากช่วยสนับสนุนก็สามารถโดเนทได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับผมจะเป็นพระคุณและเป็นกำลังใจในการทำคลิปของอาร์คต่อไปมากเลยนะครับผมต่อไปอาร์คก็จะพยายามลงคลิปสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง คลิปนะครับผมก็ ขึ้นอยู่กับว่ามีเพื่อนๆสนใจหรือว่าชอบเรื่องไหนหรือเรื่องไหนกระแสดีนะครับผมก็ลากันไปก่อนเพียง